สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Gamer อีสานนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแอป Make by KBank นะครับ เป็นแอปในเครือของกสิกรนะครับ ที่ผมรีวิวไปคลิปแรกนะครับ วิธีสมัครอะไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ โอเคครับ พอเพื่อนๆล็อกอินสมัครเข้ามาเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ ตรงมุมขวานะครับ ตัวที่2นะครับ ที่เขียนว่าเชิญเพื่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรหัสแนะนำของผมนะครับ ฝากด้วยนะครับ SK9086 นะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนั้นผมเชิญเพื่อนได้1คนนะครับ รับ 50 บาทนะครับ เชิญมาแล้วก็เงินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ยังไม่สามารถถอนได้นะครับ ต้องรอให้หมดเดือนก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ รอบนี้ก็คือวันที่1ถึง31ธันวานะครับ ต้องรอให้หมดเดือนนี้ก่อนนะครับ นับตั้งแต่1มกรานะครับ ไป 14 วันเงินถึงจะเข้าบัญชีของแอปตัวนี้คุณนะครับ คุณถึงจะสามารถเอานำไปใช้ได้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับ รอบเดือนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รีบมาทำกันนะครับ เชิญได้เดือนละ9คนนะครับ สูงสุดนะครับ พอมีข้อความแจ้งเข้ามาก็เงินก็จะเข้าตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถเอาไปใช้จ่ายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ